ไม่เนเมก็เวสเกอร์ ปัดบ้านฟ้านะ ไอเวสเกอร์จาน
เกอร์ ไปไหนเราไม่รู้ บูละหนึ่ง
เครื่องทูนเหรอยังไม่รู้เลยครับ เอาพี่รอตู้เต๋าลากมา พี่โดดให้ พี่กระโดดตู้ให้ เฮ้ย ซื้อเครื่อง
คน
เฮ้ยมันลงไปเบียดเบนซ์ทำไมวะ
ลงไปเลย ฮัลโหล
มันลงไปเบียดเบนซ์
หาอะไรอ่ะ มันเห็นรอยเท้าผม ข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ย
อ้าวพี่เอก
ไม่ตันน่ะ
ไปแหละ
เนิร์ด วิ่งเนิร์ดวิ่งเนิร์ดวิ่งเนิร์ด
เตะ ฟักทอง แล้วจานเจเล่นเงียบจังวะ เงียบเกิน พี่ก็ introvert
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์เพลินเลยไงกูอยู่ตู้บ้านปาร์ตี้อยู่บ้านปาร์ตี้บ้านปาร์ตี้
กูซวย เดี๋ยวผมไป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 ฮึบ
ตู้ข้างบนตู้ข้างบน
เอาดิ
ตู้ข้างบนตรงกลางพี่
ผม ไปจาน <laughs> มันปรับแป้งเย็นตางูจานมันปรับแป้งเย็นตางูข้างบนใช่ป่ะข้างบนใช่ป่ะ
มาเลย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  สวยพี่สวย
ข้างบนใช่ไหม
ใช่ชั้นข้างบนตรงกลาง
เอาตรงกลางเหรอโอเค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 
ข้างบนใช่พี่ ตรงกลางนะตรงกลางนะ
ผมมารูผมมารูผมมารูปึ้งปึ้งปึ้งฟองฟองฟองเดี๋ยวผมด้วยเดี๋ยวผมด้วยฟองด้วยสวยสวยสวยปึ้งปึ้งต่อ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 
บอดหนักบอดหนักจัดบอดหนักจัด
บอดอีกจานบอดอีกบอดแบบบอดแบบยับ
บอดพังไอ้นี่บอดพัง แล้วผมใช้ step เข้าตู้หลอกไอ้เหี้ยแย่ละ
ผมปั่นข้างบนบ้านปาร์ตี้รอ
แบบใด
เป็นไงน้องๆดู
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
step ผมอ่ะมันยากที่จะคาดเดาผมอยู่บ้านตรงบูนอ่ะพี่ตรงบ้านใต้ดิน
ลากมาบ้านปาร์ตี้ได้
step ผมมันยากที่จะคาดเดาอ่ะน้องๆ เฮ้ยเหี้ยแย่
ข้างล่าง
กูพลับ
ครับ ส่อง
มึงบอด
กลับ มาบ้านปาร์ตี้ได้บอกแค่นั้น
ขึ้น
แล้วผมรอ
กำลังหาลาย ดับบูนดับบูน
โอเค
เจอเกาหลีขอลายเซ็นเลยครับรอ
ผมฉีกมาบ้านเล็กครับผมฉีกมาบ้านเล็กครับผม
ป้าเล็กเล่นไปแล้วนะต้องวิ่งเลยมา
มันไม่ไหวกับผมมาดิมันทิ้งผมไปแล้วอ่ะพี่แค่นั้นแหละ
ไม่เชื่อเจอผม
จะสเต็ปโยกเอวพังผมอะเมื่อกี้
เต่าลัก เต่าลักมาบ้านปาร์ตี้เต่า
โอ้โห
มาได้ไหมมาได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ผมขอตั้งชื่อเทคเมื่อกี้ว่าสเต็ปฮึบฮับนะ
โอ้โหเฮียกูโดน
สเต็ปฮึบฮับเทค
สองดอกติดต่อกัน
เรียกผมอยู่บัตตี้ฮิลหน่อยเดี๋ยว
ผมอยู่ตรงกลาง map จานมาหาผมกลาง map ดู
กลาง map โอเค
นี่
กลาง
ได้
เลยนี่เลยเนี่ยเครื่องติดเลยเครื่องติดเลย
แมปแม่ง
เนี่
กลางแมปแม่งโล่งจัด
ยผมมาละ กลาง map มันโล่งจริง
ได้ทั้งติดเหนือได้ทั้งวิ่งไวครับ
เพราะ แปน โอเค มัน
เกรามี่
พวก killer ร้อนแล้วมั้ง
ไปกาไม่ อยู่บ้านใหญ่เข้าไปในบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ใจเกเรไม่เคยคิดที่จะเปย์ไม้
แล้วมันเจอเพื่อนไหม
ไม่เจอพี่เพื่อนเหมือน
เพื่อน
warp ไปแล้วนะ
ว้าไปแล้วไง
ใช่ไม่รู้ warp
โหโทษเทคไง
โผล่ไหน warp ไปเก็บระเบิด
ว้าไปเก็บระเบิด
อุ้ย
<laughs> ชอบอ่ะ กิจกรรมนะ ไม่ต้องปั่นอย่างเดียวไม่ต้องจู
ไอ้มันออกมาแล้วจ่าไปรอบ้านปาร์ตี้เร็วจ่าไปรอบ้านปาร์ตี้เต๋าวิ่งตามยานเจไป
โอเคผมมา
เลย
วิ่งตามมาเลย
แต่ผมเข้าตู้ล่างนะ
สวยตู้ล่างเลี้ยวขวาเต๋าเลี้ยวขวาเจอตู้ล่าง
เข้าตู้ล่าง
เดี๋ยวผมไปรอตู้บนจานเดี๋ยวผมไปรอตู้บนเดี๋ยวผมไปรอตู้บน
เพิ่งเข้าวนก่อน
เต๋า
แล้วพอดีไง
จานผมรอตู้บนผมรอตู้บนตรงกลางผมรอตู้บนตรงกลางเฮ้ยไอ้เหี้ย
รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
ผมกดผิดผมจะเข้าตู้แล้วผมไปพับไม้ มีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่
ตามผมนะ
ไอ้เต่าขึ้นมาเต่า
ตามผมมา
เต่าขึ้นมามีไม้อยู่ไม้พี่แปะระเบิดไว้
ขึ้นมา
โดดเลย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 เฮ้ยมันไม่ไปมันไม่ไปอย่างนี้แหละมันอยู่อย่างนี้ มันเป็นแป้งป่าแป้งเย็นดังงูไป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 ปัง
เฮ้ย
สวย คุณต้องโดดลงมา
<laughs> กูโดด
โดดลงมาโดดลงมา
มันหล่นรู
กูโดด
มันหล่นรูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันหาใครไม่รู้
ยัง ครับผม
มันขึ้นไปมันขึ้นไปมันกลับขึ้นไปมันกลับขึ้นไป
เจอผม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 
ไป มีจาน
พี่เอกผมอยู่ตู้ล่างนะ
เส
skill ผมโหลดเสร็จแล้ว
ร็จแล้วเหรอ
ตู้ล่างตู้ล่างเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมมาแล้ว เฮ้ยไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงวนวนวนอีกรอบนึงเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเมื่อกี้เพิ่งเข้าโอเคมา หญิง
บอส
ไอ้เหี้ยนี่โดนหนัก
<laughs>
โดนหนักจัด
ไม่โดนแป้งเย็นตางูเขียว
ไอ้เต๋าฉีดเซรุ่มเหรอ
ฉีด
เอ้ยมันมาเต๋า
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
บ้านเล็กพี่ กูเห่าพัง
จานยื้อไว้ยื้อไว้ จานผมอยู่ในตู้บ้านฝาจานผมอยู่ในตู้บ้านฝาจาน
บอดอีกบอดอีก เคพี่เดี๋ยวผมวนไป
อยู่ผม
เจอไอ้เต่าเฮ้ย
กลับ
ซ้ำ
ตาม ซัมแวร์ เฮ้ย
โดนดิเวน
ซัมแวร์ไป
เปิดประตูใกล้
นี่ไง
ซัมแวร์
บอดนานจัดจัด ยังวนบ้านเล็กอยู่เลย โดนหนักจัด
เฮ้ย จานอยู่ไหนมันเอาผมว่ะ
ผมอยู่
เฮ้ยมันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
โอ้ผมยัง skill ยังรีไม่เสร็จอ่ะผมรี item อยู่ผมรี item อยู่เฮ้ยมันมาตรงบ้านใต้ดินพี่ตรงบ้านใต้ดิน
เอกหิวไหม
แว่นก็เอาไม่อยู่แล้ว killer ร้อนน่ะ
เปิดแล้วพี่ตรงเนี้ย <coughs>
ตรงบ้านใต้ดินเหรอ
เดี๋ยวผมไปเอา
โอเค
แฟต เฮ้ยไม่ใช่
พี่ผมอยู่บ้านใต้ดินพี่ผมลงตู้บ้านใต้ดิน
หมอก
มันไม่ไล่อ่ะมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เอ้ย
โดนหนักจัด
ถ้าเกิดเราส่องมันบอดปุ๊บแล้วเรา smoke ซ้ำแม่งเป็นไงวะพี่
ไปเข้าไปเอา smoke ดิเข้าไปเอา smoke เข้าไปเอา
<laughs> แบบให้แม่งออกมา
smoke กันดิ
เดี๋ยวเราจะมุก
ผมว่ามันไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันไม่เล่นแล้วอ่ะ
ผมรีของก่อนผมรีของก่อนเฮ้ยมันมาจานมันมา
เฮ้ย โอเคผมลากมาให้ พี่ลองนึกภาพถ้าเกิดเราส่องมันบอดปุ๊บแม่งลืมตามาแม่งอยู่ใน smoke ต่อเนี่ยผมว่าแม่งหัวใจวายเลยนะ
มันมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมรอให้ เฮ้ยเจอ
ลากมาลากมา
มาพี่มา
แล้วผมโดดตู้นี้แล้วจานก็ไปเข้าตู้หน้านะ
โอเคผมไปด้วย
โอ้ยเชี่ยมันมาลายนี้
ไม่เป็นไร ไอ้ดัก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  ไอ้เปิดตู้จาน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้จานมันยึกยักมันยึกยัก
มันรู้แล้วมันยึกพัง
มันยึกพังจาน
มันยึกพังเลยพี่
จานผมเอาสโมกจานผม
เชี่ยจะออกยังไงน่ะ
เอาสโมกจานผมเอาสโมกจาน
พี่ end game จะทิ่มตูดแล้วนะ
เราไม่ต้องสนเอ็นเกมผมไม่สนผมไม่กลัว
ต้องออกแล้ว เอาแล้ว
อยู่ไหนกันน่ะ
เด็กกูเอามันแล้วนะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
กูอยู่หน้าประตูกูพร้อมออก
โอเค
กูพร้อมออกเสา
ไหน ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไปจริง
กูสมองกูสมองกูสมอง กูสมองกูสมอง ไว้กูวิ่งติด
killer โดนหนัก
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย จานผมซับซ้อนแล้วผมสโมกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทันพี่ทันทันทันพี่ทัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนิดเดียวจานช่วยกูด้วย
ทัน พี่เอกกูมันเกินไง
ไอ้เหี้ย
พี่เอกกูมันไปไง
ผมไปหยิบ smoke ที่วางไว้สองลูกอ่ะแล้วผม stun มาแล้วผมก็ปา smoke สองลูกแล้วผมก็วิ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยผมวิ่งติดแล้วผมวิ่งไม่ติดนะผมรอดผมบอกเลย
พี่เอามันหนักไป
โดนหนัก โดนหนักจัด